เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKO MIMI วันนี้ผมไม่ได้มาบรรยายอะไรเกี่ยวกับวันพีซแต่จะมาแนะนำ7อนิเมะที่ดูแล้วแทบไม่อยากลุกออกไปไหน แม้คุณจะปวดขี้ก็ตาม แหมแค่ชื่อคลิปก็ทำให้ขนลุกกันแล้วนะครับ ผมอาจจะตั้งชื่อดูเวอร์ไปหน่อย แต่ถ้าดูแล้วท่านต้องติดอนิเมะอย่างแน่นอน อนิเมะที่ผมแนะนำต่อไปนี้ ท่านอาจจะต้องดูรวดเดียวจบเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องดูวันหยุดเท่านั้น ห้ามดูที่ไม่ใช่วันหยุดเด็ดขาด เดี๋ยวจะค้างคากันนะครับ กฎของคลิปนี้คือ ห้ามสปอยเนื้อหาโดยการคอมเมนต์ไม่งั้นโดนลบ ส่วนวิดีโอผมจะเอาเฉพาะ EP 1 กับ EP 2 มาเท่านั้น <coughs> สำหรับใครที่รอวันพีซก็รอกันก่อนนะครับ ช่วงนี้ผมยังหาข้อมูลที่เชื่อถือยังไม่ได้ และใครที่ดูวันพีซอย่างเดียวเราลองเปิดใจดูสักนิด รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ เรื่องที่ผมจะแนะนำพวกนี้ เรื่องที่ 7 คิมินิโทโดเคะ ชื่อภาษาไทยชื่อว่าฝากใจไปไม่ถึงเธอ <sighs> ชื่อจริงๆคือฝากใจไปถึงเธอนะครับ เมื่อกี้มันเป็นมุกนิดหน่อย มีทั้งหมด 2 ซีซั่น ซีซั่นแรกมี 25 ตอน ซีซั่น 2 มี 12 ตอน และยังมี live action คนแสดงอีกด้วย เป็นการ์ตูนแนวรักที่ดังมากๆ ผมถึงกับซื้อแผ่นแท้เลยทีเดียว การ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนแนวรักโรแมนติก มีดราม่าผสมอยู่นิดหน่อย ไม่ถึงกับตับพัง ในเรื่องมีอยู่ว่าคุโรนุมะซาวาโกะนางเอกของเรา ถูกเพื่อนร่วมห้องเรียกว่าซาดาโกะ ซึ่งซาดาโกะเป็นผีญี่ปุ่นที่ตายในบ่อน้ำ เพื่อนๆจึงหวาดกลัวกันพากันออกห่าง และยิ่งรูปลักษณ์ภายนอกของเธอดูเหมือนซาดาโกะเข้าไปอีกทำให้เพื่อนๆไม่กล้าเข้าใกล้แม้สบตาด้วยกัน และยังมีข่าวลือเป็นของแถมเข้ามาอีกด้วยก็คือ ซาวาโกะมีพลังจิตสัมผัสอย่างกับเจนยาทิพย์และสามารถสาปแช่งผู้คนได้ด้วย เพื่อนๆในห้องมโนกันไปไกลเลยทีเดียว แต่เมื่อซาวาโกะได้พบกับคาเซฮายะที่เป็นผู้ชายป๊อปที่สุดในโรงเรียน ที่เข้ามาคุยกับเธออย่างเป็นธรรมชาติ ไม่หวาดกลัวเธอ ทุกสิ่งทุกอย่างของเธอจึงเริ่มเปลี่ยนไป เรื่องที่ 6 นากิโนะอาสึคาระ มนต์รักทะเลใจ มีทั้งหมด 26 ตอน โดยเรื่องนี้จะเป็นฉากในโลกที่มีมนุษย์อยู่ 2 เผ่าพันธุ์ แต่ก็มีมนุษย์ส่วนหนึ่งที่เลือกมาอยู่บนดิน และละทิ้งเอนาจากเทพเจ้าแห่งท้องทะเลที่ใช้สำหรับอาศัยในพื้นน้ำ เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาได้ลืมเลือน เรื่องราวที่เคยอาศัยในพื้นน้ำไปจนหมดสิ้น โดยเหตุบางอย่างทำให้เด็กชายหญิง 4 คนได้เลือกที่จะมาเรียนบนพื้นดิน แต่นั่นก็อาจไม่ใช่สาระหลักเท่าไหร่สำหรับเรื่องนี้จุดขายนั้นอยู่ที่ดราม่าปวดตับ ตรงที่ว่าเมื่อ 4 คนมาเรียนบนพื้นดินทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆ ความสัมพันธ์ทั้ง 4 คนจึงเปลี่ยนไปกลายเป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ และยังเป็นรักหกเศร้าอีกด้วย แต่ที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้มันก็แค่น้ำจิ้มน้ำปลาเท่านั้นสำหรับใครที่อยากไปดูก็ไปหาดูกันได้เลย นากิโนะอาสึคาระมนต์รักทะเลใจ เรื่องที่ 5 โซคุเงคิโนะโซมะ มีทั้งหมด 24 ตอน ซีซั่น 2 ประกาศทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ทนรอไม่ไหวไปหามังงะอ่านกันได้เลยนะครับ ผมขอพูดเรื่องย่อเลยแล้วกัน ยุกิฮิระโซมะ เด็กหนุ่มหัวแดงแป๊ด ตัวเอกของเรื่องนี้เขาเป็นลูกชายของยุกิฮิระโจอิจิโร่ผู้เป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารชุดยุกิฮิระโชมะมีเป้าหมายคือการเป็นพ่อครัวมือหนึ่ง เพื่อต้องการที่จะเอาชนะพ่อให้ได้ แต่เมื่อพ่อเขามีงานที่ต้องไปทำเขาจึงส่งลูกให้ไปเรียนทำอาหารที่โรงเรียนโทสึกิ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ขึ้นชื่อว่าเข้าสอบยากและยังจบยากมากอีกด้วย ยุกิฮิระเราไม่ใช่แค่เก่งทำอาหารอย่างเดียว แต่มีความเป็นเทพทูอีกด้วย พร้อมทั้งประกาศสงครามกับบรรดานักเรียนทุกๆคนว่า ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย ทันใดนั้นเอง โชมะก็เริ่มเดินทางหาวัตถุดิบอาหาร และใช้ชื่อว่าโทริโกะ <laughs> เมื่อกี้มุกนะมาไม่ใช่ครับ จริงๆ โชมะประกาศว่าจะเป็นสุดยอดพ่อครัวที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดในโรงเรียน จนกลายเป็นที่น่าหมั่นไส้ไปทั่วโรงเรียน และที่สำคัญที่สุดตัวละครหญิงเรื่องนี้ยังน่ารักและน่าแฟบอีกด้วย หลายคนคงโดน damage กันไปกองเป็นศพเลยก็ได้ และผมก็คือหนึ่งในนั้น อาจจะยังมีคนไม่รู้คนวาดภาพในมังงะนั้น เคยวาดโดจินมาก่อน โดยเด่นๆก็คือฮาเลมไทม์ถ้าท่านใดไม่เข้าใจความหมายคำว่า damage แสดงว่าเวลการดูการ์ตูนของท่านต่ำมาก เพราะฉะนั้นท่านควรไปดูอนิเมะเยอะๆเพื่อ up level ของท่านเองแม่พอผมพูดถึงตัวละครหญิงแล้ว สงครามอันเก่านิเซโคยังไม่จบ ผมก็เจออันใหม่อีกแล้ว แต่ที่แน่ๆผมอวยนาคิริแน่นอนครับผม เรื่องที่ 4 เกตหน่วยรบทะลุต่างมิติ มีทั้งหมด 2 ซีซั่น ซีซั่นละ 12 ตอน เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อพระเอกเราอิตามิได้ไปงานโดจินชิ ในระหว่างก่อนเข้างานก็ได้มีประตูเกตโผล่ออกมากลางเมืองกินซ่าทำให้ monster อัศวินต่างๆในอีกโลกหลุดออกมาฆ่าผู้คนในเมือง เมื่ออิตามิเห็นเลยไปช่วยคนที่อยู่ละแวกนั้น และพร้อมบัญชาการพวกตำรวจที่ไม่ได้เรื่องแถวนั้นซะ แต่เมื่อเหตุการณ์วุ่นวายจบลง ก็ถึงทีพวกกองกำลังป้องกันตนเอง ได้โต้กลับบ้าง เลยให้มีการสำรวจในประตูนั้นว่าเป็นโลกยังไง สำหรับใครที่นึกภาพของการ์ตูนเรื่องนี้ไม่ออก ให้นึกว่าอาวุธสมัยนี้เจอกับสงครามสมัยอโยธยาเลยละกันนะครับ แต่ที่ผมเล่ามาทั้งหมดมันก็แค่น้ำจิ้มน้ำปลาอีกเช่นเคย จะมีเหตุการณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายให้เราอึ้งทึ่งในอีกเกตหน่วยรบทะลุต่างมิติ เรื่องที่ 3 Sword Art Online มีทั้งหมด 2 ซีซั่น ซีซั่น1 มี 25 ตอน ซีซั่น2 มี 24 ตอน ในการ์ตูนเรื่องนี้เป็นเรื่องราวในโลกอนาคต ปีคศ 2022 ที่มีเทคโนโลยีทางด้าน Visual Effect พัฒนาจนได้ว่าเป็นยุคทองของเกมออนไลน์ ที่ผู้เล่นสามารถพาตัวเองไปสู่อีกโลกที่สุดของจินตนาการได้ โดยผ่านทาง NerveGear ซึ่งเกมแรกที่ได้ใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือ Sword Art Online มีผู้เล่นถึง 20,000 คน แต่ทว่าไม่มีใครรู้เลย เมื่อเข้าเกมนี้ไปแล้วจะไม่สามารถออกจากเกมได้ นอกจากการเคลียร์เกมให้ได้เท่านั้น และผู้เล่นเมื่อตายในเกมก็จะตายในชีวิตจริง ไม่มีชีวิตสำรองในเกม ชีวิตเดียวจบเลย คิริโตะเด็กหนุ่มที่ต้องพยายามทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะโลกใบนี้ และรอดออกไปให้ได้ เขาจึงเริ่มเก็บเลเวลโดยใช้ความรู้เมื่อครั้งที่เคยเล่น beta test มาก่อนทำให้ฝีมือของเขาพัฒนาไปได้ไวกว่าผู้เล่นอื่นๆ จนขึ้นเป็น player แถวหน้า เรื่องที่ 2 โค้ดกีอาร์ตภาคการปฏิวัติของลูรุส การ์ตูนระดับขึ้นหิ้งบูชาตีนกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่ไม่ชอบแนวหุ่นยนต์ ลองเปิดใจดูสักครั้งท่านจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ผมก็เป็นหนึ่งคนที่ไม่ชอบแนวหุ่นยนต์ แต่พอผมดูเรื่องนี้เท่านั้นแหละ โคตรมันเลยครับท่านผู้ชม พอพูดงี้ก็ไปฟังในเรื่องกันเลยดีกว่า ในปีคศ 2010 โลกที่ถูกยึดครองด้วยประเทศมหาอำนาจที่มีชื่อว่าบริเตเนีย ทุกประเทศต่างก็ให้กองทัพหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่าไนท์แมนเฟรม แม้แต่ประเทศญี่ปุ่นก็ตกเป็นเมืองขึ้น และถูกเปลี่ยนชื่อให้เป็นแอเรีย 11 ในขณะที่ชาวบริเตเนียเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านเรือนที่หรูหราโอ่อ่าใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ต่างกับชาวญี่ปุ่นที่ต้องโดนกดขี่อย่างทารุณ จึงทำให้เกิดกลุ่มก่อกบฏขึ้น นำโดยตัวเอกที่ชื่อว่าลูลุสลัมเปรุช ส่วนความสนุกเรื่องนี้มีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นความรักของพี่น้องที่แม้แต่เปลี่ยนได้กันทั้งโลก สงครามที่ต่อสู้กันด้วยกลยุทธ์และหุ่นยนต์ล้ำยุค พลังพิเศษที่เรียกว่ากีอาร์สที่สามารถบงการจิตใจให้ทำตามคำสั่งได้ และความฉลาดของตัวละครต่างๆ แต่ที่ผมเล่ามาทั้งหมดมันก็แค่น้ำจิ้มน้ำปลาเท่านั้น ท่านต้องลองไปดูเองว่ามันมันมากๆ และนี่คือหลักฐานของคอมเมนต์ต่างๆ ในพันทิป เรื่องที่ 1 อภิ นะครับ ท่านสามารถติดตามดูคลิปใหม่ๆได้โดยการกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe ทีนี้ท่านก็รอผมทำคลิปและอนิเมะอื่นๆได้แล้ว และอย่าลืมไปกดไลค์เพจผมด้วยนะครับ